ถ้าคุณเองอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่โอป้าแนะนำ3ข้อนะครับ ให้คุณไปฝึกทำได้เพื่อให้คุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการจะเป็นครับ ข้อที่1ครับ คุณเลือกควบคุมเฉพาะสิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือตัวคุณเองครับ อย่าไปหวังควบคุมใคร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาคิด สิ่งที่พวกเขาวิจารณ์ สิ่งที่คนอื่นเขาเชื่อกัน ควบคุมตัวคุณก็พอ อย่าไปคาดหวังเหมือนกันที่จะควบคุมเศรษฐกิจโรคระบาดหรือใครก็ตามครับ ควบคุมตัวเรา เพราะฉะนั้นพลังงานก็จะอยู่ที่ไหนครับ ตัวเรานะครับ นั่นคือสิ่งแรกนะครับ และข้อที่2ครับทำจิตใจของคุณให้มีความสมดุล คิดบวกให้สม่ำเสมอที่สุดนะครับ เท่าที่คุณจะคิดได้ จงฝึกบังคับขัดเกลาจิตใจตัวเอง ให้ฝึกคิดในแง่บวก คิดถึงความเป็นไปได้ คิดถึงความมั่งมี คิดถึงความอุดมสมบูรณ์ให้มากที่สุดครับ เพราะคนส่วนมากเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก่อนนอนระหว่างวันก็คิดถึงคำว่าขาดแคลน ทุกอย่างมันยากเงินหายากทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดี แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้สถานการณ์เป็นจริงอย่างไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าคุณต้องเชื่อว่าฉันเนี่ยจะผ่านบททดสอบนี้ และฉันจะคาดหวังว่าฉันจะได้ผ่านเรื่องนี้แล้วฉันก็จะเจอเรื่องที่ดีกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีความคาดหวังครับว่าคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดี ไม่ใช่ว่าคาดหวังว่ามันต้องแย่แน่เลย ตอนนี้ฉันจนอยู่ฉันมีหนี้อยู่ฉันต้องแย่แน่เลย ไม่ครับ คุณคาดหวังว่าพอคุณผ่านเรื่องนี้คุณจะเจอเรื่องที่ดีกว่าเดิมนะครับ และคุณทำได้ เพราะป้าเองก็ทำมาก่อนแล้วครับตอนสมัยก่อนเนี่ยที่เราไม่มีเงินนะครับ เราก็ไปรับจ้างทำงานบ้าง รับจ้างถูบ้าน รับจ้างล้างหม้อก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟเบียร์ อุ้ยเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับที่โอป้าเนี่ยไปรับจ้างมา เคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วครับ แต่เราก็มีความหวังว่าชีวิตเราเนี่ยมันคงไม่จบแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำงานบ้านเนี่ยเราก็เหนื่อยใช่ไหมตอนที่เรายกของไปขายมันก็หนักมากๆ เรารู้สึกแบบเงินหายากมากแต่เราก็ยังเชื่อครับว่าชีวิตเราจะได้ดี คือมันเป็นความเชื่อเล็กๆ มันอาจจะเป็นแสงสว่างเล็กๆครับ ในมุมที่มันมืดมิดที่สุด เพราะตอนนั้นโอป้าก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมืด แต่โอป้าแค่เชื่อครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนำข้อ2ให้ได้ครับ ต่อให้วันนี้พี่ๆเจออะไรก็ตาม คาดหวังว่าทุกเรื่องเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเรื่องดีให้ได้ ขอแค่คุณเชื่อครับ และข้อที่3ครับ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ และลงมือทำชนิดที่ว่าบ้าในการลงมือทำครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำโอ๊ยวันนี้ฉันปวดท้องเมนไม่เอาหรอกวันนี้ฉันปวดหัววันนี้ฉันไม่ได้แต่งหน้า อย่ามีข้ออ้างครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ต้องทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มอะไรแล้วทำให้จบครับ และนี่คือ3เทคนิคครับที่โอป้าแนะนำคุณถ้าหากคุณอยากจะเป็นมนุษย์เงินล้าน อยากจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ เชื่อว่าคุณทำได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเองก็ทำมาก่อนแล้ว แล้วก็เชื่อมั่นในพี่ๆทุกคนครับว่าทำได้เช่นเดียวกัน พิมพ์พร้อมกันครับฉันทำได้ และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งคุณได้ครับ โอป้าอีสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ